Read around.
Read aloud ครับคุณ
คุณนุชกับพี่ตู่เนี่ยผ่านช่วงนั้นมาได้ยังไง ค่ะแล้วจัดการกับปัญหาตอนนั้นยังไงคะ
ก็จัดการว่าเราจะขายบ้านหลังไหนก่อนดี
ค่ะอืม
เริ่มไปทีละอย่าง
ค่ะ
ค่ะก็ขายบ้านที่บ้านพี่ตู่ที่ซอยอารี
อืมค่ะ
ค่ะ ก็มา เป็นเงินทุนหมุนเวียนต่างๆเพราะว่าเงินมันหมุนอะพอ
ค่ะ
สมมติเราเคยทำปีละหลายหลายเรื่อง <coughs> เงินหมุนปีเดือนหนึ่งมันก็เยอะเยอะอยู่แต่พอหมดปุ๊บเนี่ยมันก็
อืม
เอ๊ะแล้วเราจะอะไรผ่อนอันนี้เราจะอะไรมันก็ต้องจัดสรรชีวิตก็ต้องขายทรัพย์สมบัติไปบ้าง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก่อนนะคะแล้วก็ ต่อมาก็เรื่องงานก็อาจจะต้องไปวิ่งหาที่อื่น
อืม
พอเรื่องขายบ้านแล้วก็วิ่งหางาน
ค่ะ
วิ่งหางานเสร็จก็วิ่งซ่อม <laughs> แซมตัวเอง
อืม
ค่ะก็เริ่มหาหมอ
ค่ะ
อะไรแบบนี้
ก็คือจัดการไปทีละปัญหาทีละ step
ทีละ ก็คงต้องทีละปัญหาค่ะ
ค่ะตอนนั้นเนี่ยนะคะคือ พี่นุชเนี่ยโรคภัยอะไรต่อมีอะไรแล้วก็ปัญหาต่างๆเนี่ยก็มารุมเร้าแบบนี้หลายคนที่อ่านหนังสือเล่มนี้ก็บอกว่าอุ้ยถ้าเป็นเขาเนี่ยกัดลิ้นตายไปแล้ว
กัดลิ้นยากกว่านะนอนเถอะ
<laughs> พี่นุช
มีปัญหาอะไรก็นอนหลับไปเรื่อยๆก่อน <laughs> กัดลิ้นลำบาก
แล้วพี่นุชเคยคิดอย่างนั้นไหมคะคิดอย่างนั้นนะคะ
อยากตายอย่างเงี้ยเหรอไม่พี่ไม่เคยคิดเลยอ่ะ
อะไรประมาณนั้นอืม
พี่คิดอยากนอนอย่างเดียวเหนื่อยนะก็ง่วงก็นอนหลับไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เคยคิดก็คิดว่า
ค่ะ
ตื่นมาเดี๋ยวก็ค่อยหาวิธี
อืม
คือหาวิธีใหม่
ค่ะ
แต่วิธีคิดก็คือว่า มันไม่ได้ดีไปกว่านี้อะค่ะก็คือประคองไว้เฉยๆ
ค่ะ
ทำให้มันได้ดีที่สุดวันนี้เราคิดว่าสมมติเข่าเราเจ็บเนี่ยเราไม่ได้คิดว่าเราจะกลับไปวิ่งเหมือนเดิมเรารู้แล้วเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
เด็กๆพี่ชอบขี่จักรยานมากอะไรเงี้ยก็ขี่ไม่ได้ละเพราะว่ามันต้องขยับเข่าอย่างนี้ตลอดเวลาก็คือตัดไปเลยลืมเรื่องที่ทำไม่ได้ไปเลยคือวิธีคิดก็
ค่ะ อื ม
ไม่ได้คิดอะไรคือลืมเรื่องที่ทำได้ไปแล้วเอาเรื่องที่เราทำได้ก็คือปัจจุบันเราทำอะไรได้เราก็ทำแค่นั้น
อืม อื มค่ะ ทำไมพี่นุชถึงได้บอกว่า ผลกรรมที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยนะคะล้วนเกิดจากการทำร้ายตัวเองการไม่เมตตาตัวเอง
เพราะว่าเราคิดว่าตอนนั้นความสุขของเราคือการทำงาน
ค่ะ
ความสุขของเราคือ ทำงานแล้วมัน ไม่รู้จะหลับไปทำไม คือคนเราจะนอนไปทำไม
รู้สึกไร้ประโยชน์ถ้าจะต้องนอนอะไรประมาณอย่างนั้น
ใช่นอนนอนน้อยๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็ ทานก็ทำไมต้องกินอะไรแบบ ของ
อะไรมากมายจะได้รีบกลับมาทำงานต่อ
ไม่ค่ะกินถึงกินมาก
<laughs> กินที21ฝักอะไรอย่างเงี้ยเหมือนข้าวโพดเนี่ยนะคะ
ใช่คือต้องกิน บางคนเขาก็ทานน้อยพี่เป็นคนทานเยอะตั้งแต่เด็กละพี่รู้สึกว่าโอ้โหต้องกินเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องกินสิ่งที่ชอบไม่ได้ทานอะไรที่
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ อ๋อ
เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
อ๋อ
นอนก็ไม่ได้นอนอะไร
ค่ะ
นั่นคือเรากระทำกับตัวเอง
อื ก็เลยถึงเวลาที่ร่างกายเขาจะทวงสิทธิ์ของเขาคืน
ถึงเวลา ใช่คือเราไม่เคยฟั
เสียงข้างใน
งเสียง มัน กิเลสเรามันกลบหมดอ่ะคือความอยากกินความอยากทำงานความอะไรอย่างเงี้ยมันกลบหมดมันไม่ได้ยินเลยนะ
ค่ะ อา
คือจริงๆแล้วจิตใจของเราเนี่ยกับร่างกายมันต้องไปด้วยกันแต่เวลาคนเราแข็งแรงอ่ะจิตใจความรู้สึกมันจะไปอีกทางหนึ่งโอ้ยฉันอยากไปทำนู่นฉันอยากไปทำนี่
อืม ค่ะ
ฉันนั่นนี่อะไรเยอะแยะไปหมดแต่แบบไม่ได้ฟังว่าเอ๊ะตอนนี้เรามาคุยกับร่างกายว่าเราไหวไหมอีกกี่ปีเราจะหยุดพักผ่อนหรือมันไม่ได้คิดนอกจากคนนั้นป่วยถึงคิดเหมือนพี่ป่วยถึงคิดแต่พี่ว่าทุกคนไม่คิดแต่คนที่โชคดีคือคนที่ยังไม่ป่วยแล้วคิดก็คือพี่ตู่
อืม อื ม ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็คือคิดแล้วว่าฉันต้องพักฉันต้องกินสมุนไพรฉันต้องทำนู่นอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเก่งกว่าเราไงแต่เรานี่แบบว่าเขาอะ
อืม อา อา
แบบว่าปัญญาน้อยอะก็ไม่ได้คิดหรอกทำอะไรก็ทำไป
ค่ะถ้าไม่ถึงวันนี้ก็อาจจะยังไม่ถึงจุดเปลี่ยน
ใช่
หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วหลังจากที่พี่นุชอะไรป่วยเยอะแยะมากมายขนาดนี้แล้วอะไรคะที่เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ตอนนี้เนี่ยเหมือนสุขภาพดีขึ้น
ก็คือการคิดได้ไงฮะ ก็คือการคิดได้ว่าเราต้องฟังร่างกายตัวเอง
ค่ะ
เช่น วันนี้เราเหนื่อยมากละเราไม่ทำอันนี้ก่อนแล้วกันหยุดก่อน
ค่ะ
เราต้องคิดแบบนั้นคือฟังก่อนว่าเราไหวไหมบางทีเดินไม่ได้แล้วไม่ไปดีกว่าก็บางที
อืม
ก็ต้องไม่ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือทำอะไรน้อยลง
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมคะนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะคะที่คุณปิยนุชต้องเผชิญจากความเจ็บปวดจากโรคร้ายต่างๆที่รุมเร้าเข้ามาค่ะ
ในระหว่างที่พูดคุยกับคุณปริยนุชนะคะทำให้ดิฉันนึกถึงตัวเองค่ะว่าถ้าดิฉันเป็นอย่างนั้นบ้างดิฉันจะทำอย่างไรและจะมีกำลังใจสู้ขนาดนั้นไหม
นุ้งนิ้งได้คุยกับเพื่อนบางคนแล้วนะคะที่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้เขาถึงกับบอกว่าถ้าเป็นเขาอาจจะคิดสั้นไปแล้วค่ะ
พรุ่งนี้นะคะกลับมาพูดคุยกับคุณปริยนุชกันต่อค่ะว่าผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเธอจะต่อสู้โรคที่ไม่มีทางรักษาได้อย่างไรนะคะพร้อมด้วยแง่คิดดีๆในการใช้ชีวิตจากเธอค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะเวลาของรายการก็หมดลงแล้วค่ะพรุ่งนี้อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมกลับมาติดตามพี่ย่อมนะคะไปพูดคุยกับคุณปริยนุชกันต่อค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คือทุกคนต้องมีศรัทธาในสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งคนทุกวันนี้พี่ว่า เราอาจจะเขียนเป็นแต่ทำไม่เป็น
ค่ะ
อ่านออกเขียนได้คำว่าศรัทธาแต่ พี่ว่าคำว่าศรัทธามีคุณค่ามากไม่ว่าเราจะ ใช้ในเรื่องอะไรก็ตามแต่
ค่ะ